สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างจิตสำนึก ความเป็นจริงแล้วก็เวลา โดยจะมองจากหลาย ๆ มุมเลย ทั้งเอ่อบทสนทนากับ เอ ไอ แนวคิดพุทธ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวที่แบบเหนือจริงมาก ๆ เป้าหมายก็คืออยากจะลองกลั่นเอาแก่นไอเดียเด็ด ๆ ออกมาทำความเข้าใจเรื่องจิตกับความจริงในมุมใหม่ ๆ ดูค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ เราจะลองเชื่อมโยงสิ่งที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วกันเลย อย่างเช่นเอ่อการหลุดพ้นในทางพุทธหรือนิพพานเนี่ย มันจะไปเกี่ยวกับแนวคิดใหม่ๆ อย่างเรื่องที่เราอาจจะอยู่ในโลกจำลองหรือ simulation ได้ยังไง แล้วพวกประสบการณ์แปลกๆ ที่บางคนเจอ เช่นเอ่อรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน หรือว่าเห็นอนาคตแวบๆเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือทั้งนิพพานที่เป็นเรื่องเก่าแก่กับเรื่องโลกจำลองที่เป็นไอเดียใหม่ ๆ มันมีจุดร่วมกันคือการออกจากระบบเหมือนกันนะคะ นิพพานคือดับไปเลย ออกจากสังสารวัฏไม่ใช่แค่เริ่มเกมใหม่
ใช่ครับ เหมือนปิดสวิตช์เลยไม่ใช่แค่กดรีเซ็ตจริงที่เราสัมผัสอยู่เนี่ย มันเป็นระบบแบบไหนกันแน่ บางทีอาจจะมีเอ่อห้องควบคุมอยู่เบื้องหลังก็ได้นะ ซึ่งคำว่าห้องควบคุมนี้ก็ตีความได้หลายอย่างเลยครับ อาจจะเป็นแค่ชั้นของจิตเราเองตามหลักจิตวิทยา หรืออาจจะเป็นมิติที่สูงกว่าตามแนวคิดฟิสิกส์อย่าง M theory ที่ว่ามีถึง สิบเอ็ด มิติ
อ๋อ ที่ต้องมีมิติเยอะๆ เพื่อที่คณิตศาสตร์มันลงตัวใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ เพื่ออธิบายแรงพื้นฐานในจักรวาลให้ครบ
แต่เราสัมผัสไม่ได้โดยตรง
ครับ เราอยู่ในสี่มิติปกติของเรา กว้างยาวสูงเวลา
มันเลยทำให้สงสัยว่าการจะเห็นภาพรวมทั้งหมดจริง ๆ เนี่ย เราต้องไปอยู่นอกระบบหรือเปล่าคะ
ซึ่งก็อาจจะเชื่อมกับสภาวะที่เรียกว่า pure awareness จิตบริสุทธิ์ คือการรับรู้ตรงๆเลยไม่ผ่านการตีความปรุงแต่ง
คล้ายๆ ญาณทัศนะในทางพุทธ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ซึ่งสภาวะแบบนี้อาจทำให้รับรู้สิ่งต่างๆ รวมถึงเรื่องเวลาในแบบที่ต่างออกไปจากเดิม
พอพูดถึงเวลาแล้วเอ่อในข้อมูลที่เราดูมา มีมุมมองน่าสนใจว่าเวลาอาจจะไม่ได้ไหลไปข้างหน้าอย่างที่เราเข้าใจกันนะคะ
ครับ ในทางฟิสิกส์ก็มีแนวคิดเรื่อง Block Universe
ที่ว่าอดีตปัจจุบันอนาคตมีอยู่แล้วพร้อมกันหมด
ใช่ครับ เหมือนเรามีหนังทั้งเรื่องอยู่แล้ว แต่เราดูไปทีละเฟรม
อืม ขณะที่ทางประสาทวิทยาก็มองว่าความรู้สึกว่าเวลามันเดินไปเนี่ย มันเป็นผลจากการทำงานของสมองเราเอง
ครับ แล้วความทรงจำก็ไม่ใช่การเปิดเทปเก่าดูเป๊ะๆด้วยนะ แต่เป็นการสร้างใหม่ทุกครั้งที่เรานึกถึงมันขึ้นมา
อ๋อเหรอคะ มันเลยอาจจะเพี้ยนๆไปได้
ใช่ครับ มีโอกาสบิดเบือนได้เสมอ
งั้นมันก็อาจจะพออธิบายประสบการณ์แปลก ๆ ที่บางคนเจอในสภาวะจิตที่เปลี่ยนไปหรือ เอ เอส ซี ได้เหมือนกันนะคะ อย่างในข้อมูลมีเคสที่เห็นเลขหวยล่วงหน้า หลังจากได้รับผลกระทบจากกัญชาแบบไม่ได้ตั้งใจ
ครับ เหมือนกับว่าเขาก้าวข้ามกรอบเวลาปกติไปได้ชั่วขณะหนึ่ง มันก็มีทฤษฎีที่พยายามอธิบายเรื่องทำนองนี้นะครับ เช่น ร่างกายเราอาจจะตอบสนองต่อเหตุการณ์ในอนาคตได้ล่วงหน้าเล็กน้อย หรือ presentiment หรือว่าจิตสำนึกเราอาจจะเข้าถึงข้อมูลบางอย่าง ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยเวลาแบบเส้นตรงได้
อืม น่าคิดมากค่ะ
ซึ่งถ้ามองในมุมพุทธก็จะบอกว่าเวลาเป็นส่วนหนึ่งของมายาที่จิตสร้างขึ้น ปัจจุบันขณะนี้แหละสำคัญที่สุด
ถ้าความจริงมันยืดหยุ่นได้ขนาดนี้ แล้วแนวคิดโลกจำลองล่ะคะ ที่ว่าเราอาจเป็นแค่โปรแกรม มันฟังดูคล้ายๆ กับมายาในพุทธศาสนาเลยนะคะ ที่ว่าโลกคือภาพลวงที่จิตสร้าง
คล้ายกันมากครับ ถ้าเราอยู่ในโลกจำลองจริง ๆ คำถามต่อมาคือ แล้วเป้าหมายของชีวิตคืออะไรล่ะ บางคนอาจจะมองว่าคือการหาทางตื่นรู้หรือออกจากเกมให้ได้
เหมือนนิพพาน
ครับ หรือบางคนอาจจะมองว่าก็ทำภารกิจในเกมไป พัฒนาตัวเองไป หรือแค่สนุกกับประสบการณ์ตรงหน้าให้เต็มที่
แล้วความหมายของชีวิตล่ะคะ จะหาจากไหน ถ้ามันเป็นแค่เกมหรือโปรแกรม
ไม่มีความหมายตายตัวก็ได้
Absurdism
ในข้อมูลมีเล่าประสบการณ์ส่วนตัวที่น่าสนใจด้วยนะคะ เช่น การเห็นร่างกายตัวเองเหมือนเป็นแค่ ถุงใส ๆ ใส่ข้อมูล
ขับ หรือเครื่องผลิตมนุษย์อะไรทำนองนั้น
มันสะท้อนแนวคิดพวก holographic universe หรือเปล่าคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ หรืออาจเป็นการรับรู้ถึงสภาวะอื่น เช่น สภาวะในบาโดตามความเชื่อทิเบต หรือการเห็นสิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ ในร่างโปร่งใส ก็อาจจะเป็นการเข้าถึงภพภูมิอื่น หรือสภาวะที่เป็นข้อมูลบริสุทธิ์
แล้วก็มีเรื่องการเข้าสู่สภาวะที่สว่างกว่าเดิม จนถึงจุดที่ไม่มีการรับรู้เหลือแต่ความว่างหรือสุญญตา
ครับ อันนั้นคือการก้าวข้ามตัวตนหรืออัตตาไปเลย
ซึ่งประสบการณ์แรงๆ แบบนี้ บางทีก็มีผลกับร่างกายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีเล่าถึงอาการขนลุกซู่ทั้งตัว เย็นวาบที่หัว หรือหมดแรงไปเลยก็มี
มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายได้ไหม อืม ก็อาจจะเกี่ยวกับระบบประสาทอัตโนมัติที่ทำงานผิดปกติชั่วคราว หรือบางความเชื่อก็ว่าเป็นเรื่องพลังงานในร่างกาย อย่างกุณฑาลินี หรืออาจจะเป็นแค่ spiritual burnout คือจิตมันไปไกล แต่ร่างกายปรับตามไม่ทัน
แล้วเราควรจะจัดการกับประสบการณ์พวกนี้ยังไงดีคะ
สิ่งสำคัญคือการค่อยๆทำความเข้าใจมันครับ แล้วก็บูรณาการหรือปรับให้เข้ากับชีวิตปกติ การจดบันทึกช่วยได้มาก แล้วก็การกลับมาอยู่กับร่างกายหรือ grounding บ่อยๆ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ทำความเข้าใจว่าตัวตนของเรามันอาจจะไม่ได้ตายตัวเหมือนที่เคยคิด อนัตตา
ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้คิดต่อเยอะเลยนะคะว่า ตกลงแล้วเส้นแบ่งระหว่างโลกข้างใน คือประสบการณ์ทางจิตของเรา กับโลกข้างนอกที่เราเรียกว่าความจริงเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ หรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่มีเส้นแบ่งนั้นเลยก็ได้ แล้วตัวเราที่รับรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ล่ะคะ คือใครหรือคืออะไรกันแน่ ในเมื่อมันดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงขยายขอบเขตออกไปได้เรื่อย ๆ แบบนี้น่าคิดนะคะ